สวัสดีค่ะต่อนะคะต่อคลิปที่3เนาะ ต่อคลิปที่3ในการเก็บคอต้นสนนะคะ ตอนนี้คุณสุก็ วิ่งแถวที่ เสา2กันด้วยโซ่1แล้วก็เสา2แล้วก็ไม่เอกข้ามมาเลยนะคะโอเคถ้าใคร ถักก็นอนถักตามก็น่าจะได้ฟังคลิปที่ โอเค นี้คุณสุก็มาถึงช่องสุดท้ายแล้วนะคะ เสา2กันด้วยโซ่1นะคะ เสา2กันด้วยโซ่1เนาะโอเคเดี๋ยวคุณสุก็จับกล้องนิดนึง โอเคมา กันด้วยโซ่1แล้วก็ลงเสา2นะคะดอกสุดท้ายของคุณสุนะคะ แล้วก็ไม่เอ็กนะไม่เอ็ก ไม่เอ็กนะคะพัน ไม่พันหัวเข็มแล้วค่ะเพราะว่ามันถึงตาสุดท้ายแล้วเนาะ1 2 3นะคะ1 2 3เนาะแล้วก็ลงไปเลยนะ ลงไปแล้วก็ดึงผ่านนะคะดึงผ่านนะ ดึงผ่านเลยนะคะดึงผ่านนะคะ แล้วเราก็ถ้าเราไม่ล็อกเราก็ถ้าเรามั่นใจตัวเองก็ สอดเลยนะคะ สอดเลยเนาะสอดเลยสอดเลยก็ดึงผ่านอีกรอบหนึ่งแล้วก็ เข้ามาช่องกลางเลยนะคะ ก็ นะคะ มันจะเนียบฝานะคะ แล้วก็ค่อยมาล็อกในช่องกลางเพราะว่ามันเป็นดอกสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณสุจะวางให้ดูนะคะ สุจะวางให้ดูเนาะว่าเรา ทำถึงระดับนี้โอเคยังไงนะคะ ว่ามันหมุนแค่ไหนแล้วเนาะ โอเค วางดูนะคะวางดูนะคะ วางดูโอเค เห็นไหมคะ หมุนเริ่มหมุนดิกแล้วเห็นไหมคะหมุนดิกแล้วนะถ้าใครถักตามคุณสุก็จะได้ประมาณนี้อยู่แล้วเนาะวิ่งด้วยโซ่3ก่อนนะคะ1รอบนะคะแล้วก็มาเสา3เสาแล้วก็กั้นด้วยโซ่2โดยไม่เอ็กนะคะแล้วก็แถวที่4อันนี้ก็โซ่3แถวที่1อันนี้แถวที่2แถวที่3โซ่3ก็คือเสา2เสา2กั้นด้วยโซ่2แล้วก็ x นะคะแล้วก็มาดอกใหม่แล้วก็ x นะคะเสา3แถว3ก็คือแถวเนี้ย1 2 3 4แถว4เนาะ กั้นด้วยโซ่2 x 1โซ่เสา2แล้วก็ไม่ x นะคะโอเคเราเข้าใจกันเนาะเข้าใจกัน ตอนนี้เรามา พอเราได้คอพอดีแล้วเราทำไงคะ พอเราได้คอพอดีแล้วเราต้อง เขาเรียกอะไรนะคะ Safe lock นะคะคือล็อกเขา ล็อกเขาหมายความว่าไม่ให้เขาดิ้นจากนี้แล้ว ถ้างั้นคอเวลาเราซักไปอะไรไปมันจะย้วยนะคะตอนนี้เราจะมาล็อกเขานะคะล็อกเขาเพื่อให้เขาเนียบและเขาอยู่นะคะไม่ดิ้นไปไหน พอเรา adopt เข้ามาช่องกลางแล้วเรา adopt เข้ามาช่องกลางแล้วนะคะแล้วเราก็ x 1แล้ว เราก็ทำโซ่นะคะ โซ่2นะคะทำโซ่2ลงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงระหว่างดอกนะคะ แล้วก็ล็อกนะคะไม่ผ่านหัวเข็มนะโซ่2ลงเนี้ยตรงที่เราทำโซ่1ไว้นะคะในกลางดอกนะคะล็อกนะคะทำอย่างนี้โซ่2 x โซ่2 x โซ่2 x เราสวยให้ดูช้าๆนะ เนี่ยโซ่2ลงช่องเนี้ยช่องกลางๆเนี่ย ช่องเนี้ยช่องเนี้ยช่องเนี้ย x โซ่2ลงระหว่างดอกตรงนี้ x นะคะ โซ่2ลงตรงนี้ x โซ่2แล้วก็ลงตรงระหว่างดอก x นะคะ โซ่2ลงกลางกีบเนี่ย x โซ่2ลงระหว่างดอก x นะคะโซ่2ลงตรง กลางกีบ x นะคะโซ่2ลงระหว่างดอก x นะคะโซ่2ลงกลางกีบ x นะคะ โซ่2ลงระหว่างดอก x นะคะ โซ่2ลงกลางกีบ x นะคะ โซ่2ลงระหว่างดอก x นะคะ โซ่2ลงกลางกีบ x นะคะ โซ่2ลงระหว่างดอก x นะคะ โอเค เป็นไงคะ งาน เนี้ยบเลยเห็นไหมคะ ไม่ดึงไปไหนละเขาเอิ้น safe lock บอก <laughs> safe lock ก็คือล็อกเขาเลยนะคะจุดเริ่มต้นเราอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวงงเนาะค่ะเพราะว่ามันเริ่มจะคือกันแล้วนะคะ จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้เนาะเห็นไหม จุดเริ่มต้นที่เราเอาดอกมากลางๆอยู่ตรงนี้เนาะ นะคะอยู่ตรงนี้ นะคะ อันนี้เราก็ถักเลยนะคะทำอย่างเงี้ยโซ่สองลงช่องกลาง x โซ่สองลงระหว่างดอก x นะคะโซ่สอง ลงกลางดอก x โซ่สองลงระหว่างดอก x นะคะ ทำอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้ จนรอบนะคะจนรอบเนาะ โซ่สอง x นะคะ โซ่สอง ลงระหว่างดอก x โซ่สอง ลงกลางดอก x โซ่สองลงระหว่างดอก x นะคะ โซ่สองลงกลางดอก x นะคะ โซ่สองลงระหว่างดอก x โซ่สอง ลงกลางดอก X โซ่สองลงระหว่างดอก X นะคะ แล้วก็โซ่สองลงกลางดอก X นะคะ เราจะจบแบบนี้เลยหรือว่าเราจะจบ ทำ adopt ของเขาอีกหน่อยนึงหมายว่าถ้าบางคนชอบอย่างนี้ก็ลงอย่างนี้นะคะ ทำอย่างนี้นะคะแล้วก็โซ่สอง ลงระหว่างดอก X ก็จะมีตะเนาะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ตะเนาะขึ้นมาอย่างนี้นะ ทำอย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าใครต้องการเรียบๆก็ทำเหมือนคุณสุขนะคะแต่คุณสุขก็จะไม่ทำนะคะคุณสุขจะทำเรียบๆเนาะ คุณสุขทำเรียบๆนะคะ X โซ่สองลงระหว่างดอก X นะคะโซ่สองลงระหว่างดอก X นะคะโซ่สองลงกลางดอก X นะคะ โซ่สองลงระหว่างดอก X โซ่สองลงกลางดอก X โซ่สองลงระหว่างดอก X โซ่สองลงกลางดอก X โซ่สอง ลงระหว่างดอก X นะคะ ทำอย่างนี้วนไปถึงแล้วเดี๋ยวคุณสุจะ ถักไปเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่เยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เห็น วงกลมของแล้วเสร็จมันเป็นไงเนาะ จะได้จบไปเลยนะคะ โซ่สองลงระหว่างดอก X นะคะ โซ่สองลงกลางดอก X นะคะ โซ่สองลงระหว่างดอก X นะคะ โซ่สองลงกลางดอก X นะคะ โซ่สองลงระหว่างดอก X นะคะ โซ่สองลงกลางดอก X นะคะ แล้วก็โซ่สองลงระหว่างดอก X ลงกลางดอก X โซ่สองลงระหว่างดอก X อย่างต่ำมันก็เจ็บช่องที่เราข้ามหากันไม่เนียบคือเราเจ็บแล้วมันจะเนียบขึ้นนะคะ มันจะเนียบขึ้นเนาะมันจะไม่ งานมันจะเนียบขึ้นนะคะ โซ่สองลงระหว่างลงกลางดอก X โซ่สองลงระหว่างดอก X โซ่สองลงกลางดอก X โซ่สองลงระหว่างดอก X และโซ่สองลงกลางดอก X นะคะโซ่สองลง ระหว่างดอก X โซ่สองลงกลางดอก X แล้วก็โซ่สองลงระหว่างดอก X นะคะ ก็โซ่สองลงกลางดอก X และโซ่สองลงระหว่างดอก X นะคะ โอเคเดี๋ยว สุดถึง marker แล้วนะคะโซ่สองลง กลางดอก X โซ่สองลงระหว่างดอก X โซ่สองลงกลางดอก X นะคะ โซ่สองลงระหว่างดอก X นะคะ X โซ่สองลงกลางดอก X นะคะ โซ่สองลงระหว่างดอก X นะคะ โซ่สองลงกลางดอก X เห็นไหมคะ ถึงแล้วนะคะ โซ่สองลงระหว่างดอก X นะคะแล้วก็โซ่สองลง กลางดอก ลงกลางดอกแล้วก็ X โซ่สองลงระหว่างดอกนะคะ ตรง marker เนาะแล้วก็จบละ ดึงลวดนะคะ เดี๋ยวเอา marker ออกก่อนเนาะเก็บกัน นี่เราต้องมาอีกหน่อยเนาะ เอามาเนี่ย พอเราเริ่มตรงนี้นะ โอเค วันนี้เรามาดูกันนะคะตอนนี้เรามาดูกัน เนาะ โอเค หลังจากเราล็อกเขาแล้วนะคะเราล็อกคอเขาแล้วดูซิว่า คอเขาเป็นยังไงนะคะดูซิว่าคอเขาเป็นไงเห็นไหมคะ คอเขาพอดีเปี้ยเห็นไหมคะ พอดีเปี้ยเลยนะคะมนดิกเลยนะคะ มนดิกเลยนะคะ สวยไหมถ้าเราต้องการ ให้เขามั่นคงอีกล่ะ นะคะถ้าเราต้องการให้เขามั่นคงทำไงเอ่ยนะคะ คุณสุก็จะสอนต่อนะคะอันนี้คือวงรอบเราพอดีแล้วเนาะเราพอดีแล้วเราจบแค่นี้แล้วนะคะ ถ้าเราต้องการว่าอู้อยากให้มันแน่นหนาถาวรอีกทำไงคะอะไรอย่างนี้เนาะทำไงคะคุณสุทำงี้นะคะ ทำงี้เนาะทำงี้ คือวงรอบเราได้แล้วทุกอย่างล็อกแล้วแข็งแรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำไงคะ แล้วก็อดอปมาก่อนเนาะ ปึ๊บ ทำงี้ค่ะลงตรงช่องที่มันเป็นช่องว่าง นะคะ ทำงี้ เห็นไหมคะ ทำงี้นะคะ หนึ่งสองสาม ปึ๊บ ประดับเขาไง นี่เราก็ดึงผ่านนะคะ ทุกคนคงทำเป็นเนาะ กระดุมได้ไหม กระดุมเนี่ยคุณสุก็จะเวลาสอนก็จะยากหน่อยดึงผ่าน นะคะแล้วก็ล็อก ลงนี้เห็นไหมคะ ลงนี้นะคะแล้วห่วงสอง ก็มาลงนี้ ตรงที่เราทำไว้แล้วเป็นงานประดับแล้วนะคะ เป็นงานประดับเขาละ1 2 3สอดเข้าสองเส้นเลยนะสอดเข้าสองเส้นนี้ แล้วก็ดึงผ่านก็ได้นะถ้าไม่ดึงผ่านก็เอ็กไปเลยถ้าดึงผ่านงานก็จะเนียบหน่อยนะคะ ดึงผ่านเลยแล้วก็ล็อกนะคะ แล้วก็ลงช่องที่เราทำโซ่สองไว้นะ ปึ๊บแล้วก็ข้ามมาช่องนี้ปึ๊บ เห็นไหมคะแล้วก็มาอีกช่องนึง 1 2 3เดี๋ยวก็สุให้ดูนะคะ เอ็กเลยก็ได้นะถ้ามันยุ่งยากแล้วก็ลงแต่ก็จะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เนาะ ไม่ตรงเท่าไหร่นะคะ มันก็จะประมาณนี้เห็นไหม นะคะเห็นไหม สวยไหม อันนี้คือประดับแล้วเนาะประดับแล้ว แต่วงรอบคือเราพอดีแล้วเนาะ วงรอบเราพอดีแล้วใครจะทำแบบ เรียบๆนะคะเรียบๆเรียบๆเห็นไหมคะเรียบๆเลยได้นะคะใครจะทำให้มันแน่นเก่าๆขึ้นไป ก็ได้เนาะโอเค นะสวยแล้วเนาะ เดี๋ยวเพื่อนก็ อยากทำแบบไหนก็ทำนะ ดึงไงก็ไม่ไปไหนแล้วนะ เซฟล็อก <laughs> เหมือนเราล็อกหน้าไหมคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ